เรื่อง นาฬิกาที่หยุดเดิน ในร้านขายของเก่าเล็กๆ ริมถนน มีนาฬิกาตั้งโต๊ะเรือนหนึ่ง ที่เข็มหยุดนิ่งอยู่ที่เวลาเก้าโมงตรงมาเนิ่นนานแล้ว ฝุ่นบางๆ เกาะอยู่บนขอบทองเหลือง และรอยขีดข่วนเล็กๆ เตือนให้รู้ว่ามันผ่านวันเวลามามากแค่ไหน คนที่ผ่านไปผ่านมาเห็นต่างพูดว่า นาฬิกาเรือนนี้เสียแล้วไม่มีประโยชน์ แต่เจ้าของร้านกลับเก็บมันไว้ตรงชั้นกลางเสมอ ราวกับตั้งใจให้ทุกคนเห็น จนวันหนึ่ง ชายหนุ่มเดินเข้ามา เขาหยุดมองนาฬิกาอยู่นานและพูดว่า ถึงมันจะหยุด แต่มันก็ยังบอกเวลาถูกอยู่วันละสองครั้งนะ คำพูดนั้นทำให้เจ้าของร้านยิ้มออก เพราะเขารู้ว่า ไม่ใช่ทุกคนจะมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เหมือนจะไร้ค่าในบางครั้ง แม้เราจะหยุดเดิน ไม่ได้ก้าวไปข้างหน้าเหมือนใครๆ เราก็อาจยังมีช่วงเวลาที่ถูกต้องและมีความหมายอยู่เสมอ เหมือนนาฬิกาเรือนนี้ ที่แม้จะหยุด แต่ยังมีคุณค่าในแบบของมันเอง